สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบปกติของเฮาจะแนวทางฮั่งเส็งเช้าบ่าย แนวทางวันที่5จะเดือน1มกราเนาะ2569จะวันจันทร์จะมื้อนี้มาพบกับแนวทางของไอ้จอยคือเก่าละกะตามเคยจ้าสำหรับแนวทางหุ้นรอบปกติของเฮากลับมาแล้วเนาะ เอาก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฮั่งเส็งรอบปกติของเฮาวันที่5นี่ขอสรุปแนวทางวันที่2เดือน1ให้ละกันเนาะพี่น้องหลายคนหลายท่านก็สิจำกันได้เนาะจ้ะว่าหุ้นของเฮานี่ปิดไปเนาะสำหรับหุ้นรอบปกติเนาะจ้ะ อย่างฮั่งเส็งคนที่1นี่ หุ้นปิดเนาะ วันที่30เดือน12ไอ้จอยลงหุ้นฮั่งเส็งรอบปกติให้อันนี้ก็คือสรุปผลไปแล้วเรียบร้อยวันที่31ฮั่งเส็ง รอบปกติปิดลงฮั่งวีแทนจ้ะอันนี้ก็คือสรุปผลไปเรียบร้อยบ่เกี่ยวกันเนาะจ้ะแล้วก็ฮั่งวันที่1ฮั่งรอบปกติปิดลงฮั่งวีให้อันก็สรุปผลให้เรียบร้อยบ่เกี่ยวกัน วันที่2เดือน1ฮั่งเส็งรอบปกติของเฮาออกผลตามปกติเนาะออกอีกมื้อหนึ่ง ก็มาสรุปแนวทางคนที่2กันก่อนจากก่อนสิรับชมฮั่งเส็งรอบปกติของวันจันทร์มื้อนี้วันที่5จ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งของวันที่2รอบเช้าเด่น5กับ4ผลของรอบเช้า9 7 9 2 5สำหรับ2 5รอบเช้าจับคู่พลาดตัวละ50 56 51เสียด54 59เข้ามา2 5เด่นหาของเฮามาจ้ะ มาหลังเด่นหาหลุดหามาสำหรับรอบบ่ายลิ้นพันสำหรับรอบบ่ายจะ0กับ9ผลของรอบบ่าย8 4 7 9 3 9 3มาตรงๆจ้ะแต่ว่าเน้นผิดตัว เด่น9 9ของเฮามาจ้า อันนี้คือฮั่งเส็งรอบปกติของที่2เดือน1ที่ผ่านมาจากปังอยู่สำหรับวันที่3ลงห้างวีแทน วันที่4ฮั่งเส็งรอบ VIP ของเฮารอบเช้าจากฮั่งเส็ง VIP เนาะ เอาสรุปผลหายละกันจ้ะเพราะว่าสิบ่ได้ลงห้างวีแล้วเนาะจ้ะเพราะรอบปกติของเฮาออกผลตามปกติเพราะฉะนั้นห้างวีขอปล่อยว่างจ้ะลงให้หลายบ่ได้ นอนกันพอดีถ้าลงหลายแนวทางเนาะ สำหรับห้างวีรอบเช้าจะให้7กับ6เช้ากับบ่ายมื้อนี้คือ7ชน6ชนจะสำหรับฮั่งเส็ง VIP ของเฮามื้อสุดท้ายวันที่4โพสเข้ามา1 7 6 3 6ปังแก่3 6 6 3เน้นๆล่างเนาะ สำหรับบนนี่คือ176คู่เด่นของเฮามาเนาะเด่น7มาเด่น6มาจากคู่กันมาเลยจ้ะนี่คือฮั่งเส็ง VIP เด้อจ้ะวันที่4สรุปให้แค่นี้จะสำหรับรอบบ่ายนี่คือยังบ่ทันได้สรุปผลแอดจะขอ คำนวณแล้วก็ เฮ็ดคลิปแนวทางห้างหุ้นรอบปกติลงให้ราคาเนาะสำหรับรอบบ่ายก็ ลุ้นผลกันเบิ่งได้เนาะ เพราะหลายแนวทางจากทั้งหุ้นนี่อีกทั้งหุ้นจีนอีก สำหรับแนวทางฮั่งเส็งมื้อนี้รอบปกติแนวทางวันจันทร์รอบเช้าเด่น2กับ1วิ่งลูดจ้า เช้ากับบ่ายมื้อนี้1ชน จับคู่2รอบบ่าย2 5 2 4 2 7 2 9 2 0 1 9 1 5 1 7 1 8 1 4รอบบ่ายไฮเด่น1และ0 1รอบบ่าย7 9 1 5 1 8 1 4 0รอบบ่ายมี0 9 0 7 0 5 0 4ตามด้วย0 2สำหรับแนวทางมื้อนี้จะรอบบ่ายขอเน้นไป07 09 19 15รอบเช้าเน้น18 14 27 20นี่คือฮั่งเส็งวันที่5จ้ะสำหรับฮั่งเส็งรอบปกติของเฮาจ้ะมื้อนี้ตามนี่เลยจะคอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆบนล่างเช้าบ่ายละค่ะเนาะก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะฝากไปเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันเบิ่งเนาะจ้ะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเท่านั้นเราจะมีเข่าและก็มีรู้จักขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยล่ะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า